ผมทนเสียงเรียกร้องไม่ได้จริงๆ พบกับน้ำหอมดาราตอนที่สอง วันนี้นะครับจะมีทั้งดาราไทย ดาราเทศพระเอก ผู้หญิง นักฟุตบอลมีหมด แล้วเหมือนเดิมครับ เราจะไปดูว่าเขาใช้กลิ่นอะไร ราคาแพงหรือเปล่า เราจะซื้อได้ที่ไหนในไทย พร้อมกันยังครับ พร้อมกันแล้วไป สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะ กลับมาอีกแล้ววันนี้ทนเสียงเรียกร้องไม่ได้จริงๆครับ มีเสียงเรียกร้องมาแบบมหาศาลพี่เบิร์ดทำน้ำหอมดาราอีกได้ไหม เอาไปหนึ่งตอนครับ จัดดาราที่แบบเด็ด ๆ มาให้เลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มคนแรกกันเลย คนแรกครับเป็นดาราวัยรุ่นนะครับ ใครดูแบบช่อง จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะจะเจอเขาประจำนะครับ คุณ
มาร์ช จุฑาวุฒิกัน
สำหรับมาร์ช จุฑาวุฒิครับ ดูลุคแบบหล่อๆ ใสๆตี๋ๆนะ จะใช้กลิ่นอะไรครับ กลิ่นที่เขาใช้ก็คือ Armani Code Ultimate ครับอ่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักนะครับ มันเป็นลูกของ Armani Code นะ Armani Code เป็นน้ำหอมที่คนไทยเอามาฉีดทุกเวลาทุกสถานที่ถูกไหมครับ แต่จริงๆอ่ะคุณรู้หรือเปล่ามันออกแบบตอนแรกอ่ะเพื่อให้ฉีดกับสูทนะ ใครเคยใช้โค้ดจะรู้นะ มันจะมีความหวานหวานครีมครีมแบบแป้งๆอยู่ แต่มันก็มีความสดชื่นครับ มันเลยทำให้คนไทยจับมาใช้ทุกโอกาสทุกสถานการณ์นะ แต่ตัวนี้ครับ Code Ultimate ผมบอกเลยว่ามันทำให้จุดประสงค์เริ่มต้นของโค้ดเนี่ยสำเร็จนะครับก็คือน้ำหอมใส่กับสูทเพราะว่า Code Ultimate ตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Armani Code ธรรมดาครับแต่แค่ลดความสดชื่นลงไป แล้วก็เพิ่มความแบบแป้งๆหรูๆครีมครีมเพิ่มขึ้นมาครับ มันก็เลยทำให้ยิ่งเหมาะกับงานทางการครับ ใส่สูทกลางคืนได้หมดตัวนี้ครับ ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์มันนี่มีหมดครับ แล้วก็พวก duty free น่าจะมีครับ น่าจะหาไม่ยากแต่ Ultimate นี่ไม่แน่ใจว่า discontinue ไปยังนะครับ ถ้าใครชอบ Armani Code นะ แล้วหา Armani Code Ultimate ได้นะ ไปลองตามกันดูนะครับ มันเป็นโค้ดที่ดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคนที่สองครับผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ คือน้อง หนูนาครับหนึ่งธิดา
คุณจะรักฉันได้ยังไงอะเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
เล่นเรื่องกวนมึนโฮครับ เป็นนักร้องด้วยนะครับ เสียงดีมาก เล่นละครเวที เพลงดังๆของเขานี่ก็รักไม่ต้องการเวลานะครับ ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
เคยฟังไหมครับเพลงนี้ผมฟังแล้วมีสมาธิทุกรอบเลย น้องหนูนาเนี่ยเขาเคยไปให้สัมภาษณ์กับรายการล้วงกระเป๋าดาราครับ ผมนี่ตาหลักแหลมไปเห็นแวบๆเขาหยิบออกมาจากกระเป๋าครับ
นะ น้ำหอมค่ะปกติไม่ค่อย
เป็นชาแนลครับ ขวดกลมๆ น้ำสีชมพูชมพูครับ เป็นอะไรไม่ได้ครับ นอกจาก Chanel Chance Eau Tendre ตัวนี้เนี่ยมีผลต่อหัวใจเป็นแบบนนทนนท์เลย มันเป็นน้ำหอมที่ผมชอบสุดของผู้หญิงเลยก็ว่าได้ครับ ผมได้กลิ่นทีไรอ่ะผมหันควับทุกที ไม่รู้ว่าหน้าสวยไม่สวยนะกลิ่นชองปั๊มนะผมจะปึ๊บเซ็กซี่ครับ คือมันสีชมพูก็จริงนะ คุณอาจจะคิดว่ามันจะกลิ่นแบบหวานๆลูกกวาดฟุ้งฟิ้งนะ จริงไม่ใช่เลยครับกลิ่นมันจะสะอาดสดชื่น แล้วมันก็จะมีความเย็นๆดอกไม้เล็กๆนะครับซึ่งมันกำลังดี perfect ทุกอย่าง คุณไม่ต้องไปหาน้ำหอมแบบซับซ้อนอะไรครับ ตัวนี้แหละทีเด็ด ตัวนี้เนี่ยใครจะไปตำครับไปตามที่เคาน์เตอร์ชาแนลครับมีชัวร์ครับเป็นตัวที่ขายดีสุดๆของเขาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตาม duty free ก็มีนะชาแนลหาไม่ยากครับ คนที่สองครับน้องหนูนาผ่านไปมาถึงคนที่สามครับเป็นนักฟุตบอลประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับมีหน้าตาที่หล่อเหลานะครับคนนั้นคือ ราศีพิจิกครับ คนที่สามคือเดวิดเบ็คแฮมครับ
Hi, I'm David Beckham.
I want to sleep with him.
คนนี้เนี่ยเป็นแบบ style icon เลยนะของคนทั่วโลกนะครับตัดผมทีนี่คนตัดตามกันชิบหายนะครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมครับเขาต้องไม่ใช่น้ำหอมธรรมดาแน่นอนครับเขาไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Esquire ครับและน้ำหอมที่เขาเลือกใช้ได้แก่ Creed Aventus ครับ Creed Aventus เนี่ยเป็นน้ำหอม niche ครับที่มีแฟนคลับมากที่สุดครับและเป็นน้ำหอม niche ที่ขายดีที่สุดตลอดกาลครับคือมันขวดละเป็นหมื่นอะแต่มันมีคนซื้อเยอะมากและเป็นน้ำหอมที่ฮอตฮิตมากฉีดที่ไหนก็เท่ครับไปงานทางการก็ได้เพราะมีความหรูครับไปลุยๆก็ได้ครับเพราะมีกลิ่นแบบสปอร์ตสปอร์ตครับฉีดไปเดทก็ได้ครับเพราะมันมีออร่าความเซ็กซี่อยู่ครับถ้าใครมีเงินแต่แบบไม่อยากจะศึกษาน้ำหอมลึกๆนะแล้วแบบมีขวดเดียวแล้วจบนะ Creed Aventus ครับฉีดปั๊บมันจะกลิ่นเหมือนสับปะรดครับเป็นแบบสดชื่นแบบ cool แรงงั้นเลยแล้วสักพักมันจะเริ่มมีความไม้ๆครับมีความ smoky ครับจาก birch ครับผสมกันเลยทำให้เป็นกลิ่นที่ดูแมนๆครับแล้วก็แปลกอย่างหนึ่งครับแต่ละการผลิตนะครับหรือว่า batch กลิ่นมันไม่เหมือนกันครับเพราะว่า Creed เนี่ยใครรู้จักเนี่ยมันจะเป็นน้ำหอมที่ใช้ส่วนผสมธรรมชาติเยอะมากเป็นกลิ่นที่มีคนก๊อปเยอะมากครับซาร่าก็เคยก๊อปกลิ่นนี้ครับซาร่านี่ซาร่ามาลกุลเลนนะโอ้ชอบมาก Montblanc Explorer ครับนี่ได้แรงบันดาลใจแบบเต็มๆมาพูดคำนี้ถ้าใครอยากจะเป็นเดวิดเบคแฮมครับฉีดปั๊บแล้วปั่นฟรีคิกเข้าเลยเนี่ยคุณไปตามได้ที่ร้าน Atelier de Prestige ครับ เอ็มโพเทียแล้วก็เคาน์เตอร์ Creed ครับอยู่ตามพารากอนครับเซนเซ็นทรัลเวิลด์พวกนี้ครับมีหมดครับแต่ก็เตรียมเงินไปดีๆครับราคาเนี่ยเลือดซิปเลยทีเดียวผ่านไปกับคนที่สามเดวิดเบคแฮมคนต่อไปครับเขาดังมาจากเรื่องคุณนายโฮก็เล่นละครช่องสามเยอะมากนะครับเป็นหนึ่งในแก๊งที่ช่องสามปั้นขึ้นมาคุณอเล็กซ์ธีรเดชครับ
สังขยาใบเตยค่ะ จิ้มนมก็อร่อยนะคะ
จิ้มนม
คุณอเล็กซ์ธีรเดชเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีลุคสปอร์ตสปอร์ตเขาก็น่าจะใช้น้ำหอมแบบกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตถูกไหมผมก็ไปดูรายการล้วงกระเป๋าดาราอีกแล้วครับแล้วตอนเขากำลังรื้อค้นกระเป๋าออกมาครับเขาหยิบน้ำหอมออกมาครับเป็นขวด ซี เค สีดำครับซึ่งก็คือ ซี เค บี นั่นเองนะครับสำหรับ ซี เค บี เนี่ยเป็นน้ำหอมคลาสสิกครับราคาไม่แพงครับทุกคนเข้าถึงง่ายครับเซเลบริตี้ขนาดนี้ครับเป็นพระเอกช่องสามขนาดนี้ครับเขาไม่ได้ใช้น้ำหอมแพงขนาดแบบขวดเป็นหมื่นนะครับมันทำหน้าที่ได้ดีครับคือหอมสดชื่นมันจะกลิ่นแบบลาเวนเดอร์น้ำยาปรับผ้านุ่มหน่อยมันทำให้คุณฉีดหลังไปออกกำลังกายแล้วมันจะแบบรู้สึกเป็นคนสะอาดอะกลบกลิ่นเหม็นได้ดีครับถ้าใครอยากไปซื้อครับโอ้โหออนไลน์เต็มไปหมดครับเซ็นทรัลเดอะมอลล์เคาน์เตอร์อะไรมีหมดครับตัวนี้ถ้าหาตัวนี้ไม่เจอนี่คุณจะหาตัวอื่นไม่เจอนะครับก่อนหน้านี้ไปตามกันได้ครับถ้าคุณอยากหล่อๆสปอร์ตแบบอเล็กซ์ธีรเดชครับคนสุดท้ายครับเขาเป็นพิธีกรครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับเป็นดีเจครับดังมาจากแกรมมี่เช่นกันครับคุณดีเจพุฒครับ
ยุคนี้อยู่ที่การทุ่มเท พุฒ confirm ทุกคำ
part ที่แล้วครับมีชาลีพุทธวันนี้เรามีพุทธไทยครับคุณดีเจพุฒดีเจพุฒเขาไปให้สัมภาษณ์กับสนุกครับเขาบอกว่าน้ำหอมที่เขาใช้เนี่ยคือ Montblanc Star Walker ครับใครไม่รู้จักนะครับมันเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นไผ่ครับต้นไผ่เนี่ยแหละเป็นกลิ่นหลักคือตัวนี้ผมไม่มีในในคอลเลกชันผมนะครับแต่ผมเคยซื้อให้เพื่อนเป็นคนเลวไงผมก็เลยไปแอบฉีดนะครับแล้วก็ดมกลิ่นมันให้อารมณ์ไผ่จริงๆคุณเดินเข้าไปในป่าแบบที่มีไผ่เยอะๆครับจะเป็นป่าญี่ปุ่นโปร่งๆเซนๆอ่ะสดชื่นเขียวๆสงบเยือกเย็นนะซึ่งผมว่าเหมาะกับบุคลิกดีเจพุฒมากเพราะว่าเขาดูเป็นคนแบบนิ่งๆเรียบๆเท่ๆขรึมๆครับตัวนี้ครับราคาไม่แพงมากนะครับไปตามกันได้ครับตาม Duty Free Counter นะครับเป็นตัวที่ดีแล้วก็ราคาไม่แพงมากแต่อาจจะติดไม่ค่อยทนนะบอกไว้ก่อน Montblanc Star Walker ครับจบไปแล้วครับน้ำหอม Celebrity ตอนที่สองถ้าอยากให้ผมทำตอนที่สามอีกเม้นต์มาเลยครับแล้วก็ผมก็จะไม่ทำนะครับไม่ใช่อยากได้ดาราคนไหนครับเม้นต์มาได้เลยครับผมจะไปหาข้อมูลมาให้คุณเผื่อพวกคุณไปตามฉีดปั๊บยิงฟรีคิกเข้าเหมือนเดวิดเบ็คแฮมเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม Scent of Byrd ครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆคุณก็จะรู้ก่อนถ้าคุณกดกระดิ่งนะติดตาม Instagram ครับเวลาผมยังไม่ได้ออกคลิปผมก็จะแบบลงชีวิตประจำวันผมใน Instagram นะครับไปติดตามกันได้หรือว่า Scent of the Day หรืออะไรอย่างงี้นะผมจะลงใน Instagram หมดนะครับแล้วก็ใน Facebook ครับก็ไปติดตามกันได้ครับวันนี้ผมไปก่อนละบ๊ายบาย